สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเรามาพูดกันต่อใน Injustice นะครับผมในตอนนี้ Injustice ปีที่ 3 ของเรานั้นดำเนินมาถึง part ที่ 4 กันแล้ว เรื่องราวนั้นจะเข้มข้นขนาดไหนกันคำทำนายของซานาดูนั้นจะมีผลอะไรต่อเรื่องนี้หรือเปล่าท่านผู้ชมนั้นต้องรอติดตามชมกันนะครับ แต่ถ้าว่าในตอนนี้เองก่อนที่จะไปรับชมกัน เราจะขอเตือนท่านผู้ชมกันก่อนเลย หากท่านผู้ชมคนไหนนั้น ยังไม่ได้ดู part ที่แล้วนะครับ หรือว่ายังไม่ได้ดูตอนเก่าๆเนี่ย เราจะให้โอกาสท่านผู้ชมนั้นกดกลับไปดูก่อนเลย ไม่งั้นท่านผู้ชมนั้นจะดูกันไม่รู้เรื่องนะครับ และหากใครยังไม่เคยดูเลยเนี่ยมาดูเลยก็จะไม่อินนะครับผมกลับไปดูกันไปกลับไปดูกันก่อนเลย ให้เวลากดกลับไปดู 3 2 1 ในตอนนี้นะครับถึงเวลาสมควรแล้ว มารับชมเหตุการณ์ Injustice Year 3 ใน part ที่ 4 กันเลยครับ เหตุการณ์ของเราในวันนี้นั้น เริ่มต้นขึ้นในนครก็อตแฮม ที่แห่งนี้นั้นเป็นที่ที่ใช้กักเก็บตัวเลเว่นเอาไว้ แต่ทว่าในตอนนั้นเองก็มีแมวตัวหนึ่งนั้นลอบเข้ามาได้ แต่ทว่าทำไมกันล่ะทำไมเจ้าแมวตัวนี้ถึงเข้ามาที่นี่กันได้ ยังไงกันนะ เอาเถอะในตอนนี้มันเป็นโอกาสของเราแล้ว เจ้าเหมียวมาทางนี้สิ มาเร็วมาเร็วมาทางนี้เร็ว นั่นแหละมาทางนั้นเลย แมวตัวนั้นค่อยๆเดินเข้ามาตามหาเลเว่นเข้าเรื่อยๆเข้าเรื่อยๆนะครับ มาเร็วมาเร็ว รีบชนเทียนตรงนั้นให้มันล้มลงไป และดูเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะเป็นไปตามใจของเลเว่นนะครับผมหางของเจ้าแมวตัวนั้นนั้นไปโดนเทียนเล่มหนึ่งล้มเข้า ในตอนนี้วงเวทอาคมที่สะกดเลเว่นเอาไว้นั้นได้พังแล้ว ใช่แล้วเจ้าเหมียวแกทำดีมาก และในตอนนี้วิญญาณของเลเว่นนั้นก็ได้มุ่งหน้าไปหาเพื่อนของเขาในทันที วิญญาณของเธอไปแล้วสินะ ใช่แล้ววิญญาณของเลเว่นนั้นได้ออกจากที่แห่งนี้ไปแล้ว ดูเหมือนว่าทั้งหมดนี้นะจะเป็นแผนที่แคเรียนกับคอนสแตนทีนวางเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้ว โอเคเรามาเริ่มแผนการต่อไปกันเลย เราต้องรีบนำร่างของเธอไปเดี๋ยวนี้ เลเว่นน่ะจะรีบมุ่งหน้าไปหา Superman ในทันทีเลย จอห์นนายแน่ใจแล้วเหรอที่เราทำแบบนี้ ฉันก็ไม่แน่ใจหรอก แต่ถ้าว่าเราคงวางกับดักไม่ได้ถ้าเราไม่มีเหยื่อ ช่างมันเถอะรีบทำกันเร็ว ฉันแปลกใจนะจอห์นว่าทำไมแบทแมนถึงยอมตกลงกับเรื่องนี้ แบทแมนอย่างนั้นเหรอ แบทแมนไม่รู้เรื่องนี้หรอก ถ้าแบทแมนรู้เรื่องนี้แล้วก็ ป่านนี้เราโดนแบทแมนอาจจะลงไปกองแล้ว อ้าว ถ้าแบทแมนไม่รู้เนี่ย แล้วทำไมนายถึงไว้ใจฉันล่ะ โอ้ย นายคงไม่อะไรกับเรื่องนี้หรอก นายน่ะเป็นหมอผีนะ นายเล่นกับคนตายอยู่แล้ว ฉันไม่คิดว่านายจะตกใจอะไรกับเรื่องนี้หรอก อย่าบ่นมากเลยแคเรียน เดี๋ยว Superman ก็มาแล้ว เลเว่นนะมุ่งตรงไปหาเขาแล้ว เอาเร็วรีบย้ายร่างของเธอไปซะ จากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดมาบนอวกาศนะครับ ในตอนนี้ Superman นั้นกำลังพูดคุยกับสเปกเตอร์อยู่ Superman นายทำสำเร็จนะ นายทำสิ่งที่ฉันคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ให้สำเร็จ นายได้สร้างสันติสุขให้กับโลกใบนี้แล้ว ในตอนนี้โลกทั้งใบเนี่ยเชื่อฟังนายแล้ว ฉันรู้สึกได้ ฉันรู้สึกได้เลย ถึงแม้ว่าในตอนนี้ความชั่วร้ายนั้นยังคงมีอยู่ในจิตใจมนุษย์ แต่ไม่มีใครกล้าลงมือกระทำการสิ่งใด ๆ เลย นายทำสำเร็จแล้ว Superman ใช่ฉันทำสำเร็จพวกมันรู้ว่าฉันกำลังมองพวกมันอยู่ไม่มีใครกล้าทำอะไรแน่นอนในตอนนี้โลกได้มีสันติสุขแล้วแต่ทว่านั่นก็ยังไม่ใช่ทุกอย่างหรอกสเปกเตอร์ในตอนนี้ฉันยังมีสงครามอยู่ยังมีคนที่ลุกฮือขึ้นมาต่อต้านฉันอยู่มันก็จริงนะ Superman แต่ไม่ต้องห่วงหรอกข้าจะใช้พลังทั้งหมดของข้าเพื่อปกป้องเจ้าเองแต่ทว่าในตอนนั้นเองสเปกเตอร์ก็รู้สึกถึงอะไรบางอย่างได้มีอะไรบางอย่างกำลังมาที่นี่ Superman และนายทำอะไรกับมันไม่ได้ด้วยพลังของมันนั้นนายไม่สามารถแตะต้องได้มายืนหลังฉันซะเดี๋ยวฉันจัดการเองมันมาถึงที่นี่แล้วและในช่วงอึดใจต่อมาสิ่งสิ่งนั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาสิ่งสิ่งนั้นไม่ใช่ศัตรูแต่อย่างใดสิ่งสิ่งนั้นก็คือเลเว่นนั่นเองแต่ดูเหมือนว่ามันจะสายไปแล้วสเปกเตอร์นั้นได้เข้าโจมตีสิ่งนั้นไปแล้วหยุดนะสเปกเตอร์นั่นเป็นเพื่อนของฉันหยุดการกระทำของเจ้าเดี๋ยวนี้ Superman นั้นได้เอาตัวเข้าไปขวางนี่มันเพื่อนของฉันเธอไม่ใช่ศัตรู Superman ได้โปรดเถอะช่วยฉันด้วยช่วยฉันทีใครเอาตัวเธอไปนะเลเว่นใครจับเธอไว้คอนสแตนทีนกับแบทแมนยังไงล่ะที่ไหนกันล่ะบอกฉันมาว่าที่ไหนแค่บอกฉันมาแล้วฉันจะไปช่วยเธอในทันทีเลยไม่ Superman มันสายไปแล้วในตอนนี้พวกมันกำลังจะดึงฉันกลับไปแล้วก็อตแฮมพวกมันขังฉันไว้ที่ก็อตแฮม และในช่วงอึดใจต่อมานี้เองวิญญาณของเลเว่นนั้นก็ได้ถูกดึงกลับไปในตอนนี้ Superman ต้องไปช่วยเพื่อนของเขาแล้วแต่ทว่าสเปกเตอร์นั้นอาสาจะไปแทนเดี๋ยวฉันไปแทนเอง Superman ไม่นี่มันเพื่อนของฉันเดี๋ยวฉันจัดการเองแต่ Superman เดี๋ยวก่อนสิ Superman นั้นโมโหมากๆและเขาไม่ฟังสเปกเตอร์อีกต่อไปแล้ว Superman นั้นมุ่งหน้าไปช่วยเลเว่นในทันทีด้วยความเร็วสูงสุดนี้เองในวินาทีต่อมานั้นเขาก็ได้เดินทางมาถึงที่กักเก็บตัวของเลเว่น Superman นั้นโมโหมากๆเลเว่นฉันมาช่วยเธอแล้ว Superman นั้นง้างหมัดของเขาออกมาพร้อมกับกำพลังทั้งหมดเอาไว้จากนั้นเขาก็ต่อยเข้าไปแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่สำเร็จนะครับสถานที่แห่งนี้นั้นถูกกักขังไว้ด้วยเวทมนต์ Superman นั้นไม่สามารถทำอะไรกับเวทมนต์ได้แต่ดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างที่ทำได้แม้ร่างกายของ Superman นั้นจะไม่มีพลังต่อเวทมนต์แต่ทว่า Superman นั้นยังมีแหวนแห่งความกลัวอยู่ Superman นั้นได้ใช้พลังของแหวนแห่งความกลัวทำลายตึกหลังนั้นออกมาเลเว่นฉันมาช่วยเธอแล้ว Superman นายมาช่วยฉันแล้วขอบคุณมากขอบคุณฉันต้องทำยังไงล่ะเลเว่นถึงช่วยเธอได้ทำลายสัญลักษณ์นี้ซะโอเคได้เลยเลเว่นงั้นเธอปิดตาซะจากนั้น Superman ก็ใช้มือของเขาตบกันจนเกิดแรงลมขนาดใหญ่ขึ้นมาเป่าเทียนทุกอย่างดับมอดไปในทันทีเลเว่นเธอเป็นอะไรไหมฉันไม่เห็นคนอื่นเลยระวังตัวไว้ Superman พวกมันอาจจะอยู่ที่นี่ได้การที่นายไม่เห็นใครเลยนะไม่ได้หมายความว่านายจะไม่เจอใครคนพวกนี้ไม่ใช่คนที่นายรู้จักใช่แล้ว Superman นายน่ะเชื่อสายตาของตัวเองไม่ได้หรอกดูเหมือนว่านี่จะไม่ใช่เลเว่นตัวจริงนะครับในตอนนี้ Superman ได้ถูกหลอกเข้าแล้ว Superman นั้นติดกับอย่างเต็มเปาเลยเลเว่นฉันรู้สึกถึงมันได้ ใช่ฉันก็รู้สึกถึงมันเหมือนกัน ในตอนนี้แล็กแมนนั้นได้ใช้ผ้าของเขารัดตัวของ Superman เอาไว้แล้ว ฉันรู้สึกได้เหมือนกัน Superman รู้สึกถึงหัวใจอันบ้าคลั่งของนาย ไอหัวใจของฆาตกร วิญญาณของฆาตกรของนายยังไงล่ะ ในตอนนี้คอนสแตนทีนกับแล็กแมนนั้นได้ออกมาจัดการ Superman แล้ว Superman นายรู้จักแล็กแมนไหมล่ะ เขาคนนี้คือแล็กแมนยังไงล่ะ และพลังของเขาน่ะเหรอ ฉันจะบอกให้เอาบุญนะ Superman ไอ้ผ้าที่มันกำลังรัดตัวนายอยู่เนี่ย มันจะดูดกลืนวิญญาณนายเข้าไป รู้ไหมทำไมกันล่ะ ผ้าของแล็กแมนนั้นน่ะ เป็นที่กักเก็บวิญญาณอันชั่วร้าย ในผ้าผืนนี้นั้นมีวิญญาณคนชั่วเป็นร้อยๆคนเลยแหละ และนายรู้ไหมมันมีอยู่วิธีหนึ่งที่สามารถออกมาจากการกักขังนี้ได้ และสิ่งนั้นก็คือนายต้องสำนึกผิดและชดใช้ในสิ่งที่นายทำลงไปยังไงล่ะ วิญญาณของนายนั้นจะต้องรับผลแห่งกรรมที่นายทำลงไป และนายลองคิดดูเอาเองแล้วกัน นายฆ่ากรีนแลนเทิร์นไปทั้งหมดเลย นายได้ทำลายดวงดาวไปทั้งดวงเลย คิดดูแล้วกันว่านายจะถูกทรมานอยู่ในผ้าแห่งนั้นนานขนาดไหน วิญญาณของนายน่ะ คงติดอยู่ในนั้นเป็นล้านปีเลยแหละ แต่ดูเหมือนว่าบุรุษเหล็กของเรานั้นจะไม่ยอมง่ายๆนะครับ บุรุษเหล็กนั้นใช้พลังเฮือกสุดท้ายของเขา ยิงเลเซอร์ออกมาจากตา สเปกเตอร์ช่วยฉันด้วยสเปกเตอร์ ในตอนนี้บุรุษเหล็กนั้นต้องเรียกร้องถึงความช่วยเหลือแล้ว แต่ดูเหมือนว่าเสียงนั้นจะไปไม่ถึงใครสักคนเลย ไม่มีใครได้ยินแกหรอก Superman ในที่แห่งนี้น่ะ แกได้หายตัวไปเรียบร้อยแล้ว ในเวลาเดียวกันนี้เองเหตุการณ์ก็ตัดไปที่ Hall of Justice สเปกเตอร์นั้นได้มาหาฮาวจอร์แดนในทันที เขาจากไปแล้ว Superman ได้จากไปแล้ว นายต้องช่วยเขานะฮาว ฉันไม่สามารถหาเขาได้เลย จู่ๆ Superman ก็ได้หายตัวไป ดูเหมือนว่าในตอนนี้สมาชิกทีม Justice League ที่ยังหลงเหลืออยู่นั้น ต้องเร่งมือกันหาตัว Superman แล้ว เหตุการณ์ตัดกลับมาที่ฝั่งของ Superman ครับ ในตอนนี้ Superman นั้นกำลังตกอยู่ในสถานการณ์คับขันเลย เขาพยายามจะขยับตัวให้มากที่สุดแล้ว แกจะทำอะไรของแกนะ Superman แกขยับไปก็ไร้ผล แต่ดูเหมือนว่า Superman นั้นมีจุดประสงค์บางอย่างนะครับ Superman นั้นใช้แรงเฮือกสุดท้ายของเขา ขยับมือไปกดปุ่มเรียกวิทยุ ชาแซมมาช่วยฉันเดี๋ยวนี้ ชาแซม และเมื่อสัญญาณได้ดังขึ้นนี้เองเหล่าจัสติสลีกนั้นก็ได้รู้นะครับว่า Superman อยู่ที่ไหน นั่นไง ฉันสามารถจับสัญญาณของเขาได้แล้ว Superman อยู่ในกอตแฮม ชาแซมไปเดี๋ยวนี้เลย และในวินาทีต่อมานี้เอง ด้วยพลังแห่งความเร็วของเทพเมอร์คิวรีนั้น ชาแซมได้มาถึงที่แห่งนี้ในวินาทีนั้นเลย Superman ฉันมาช่วยนายแล้วแล็กแมนจัดการมันสิจัดการชาแซมเร็ว ฉันทำอะไรชาแซมไม่ได้ จิตใจของชาแซมบริสุทธิ์ ไม่มีใครบริสุทธิ์บนโลกนี้หรอก ปล่อยเขาไปเดี๋ยวนี้นะแล็กแมนอย่าไปยุ่งกับ Superman ชาแซม นายน่ะปกป้องคนผิดแล้ว จิตใจของ Superman น่ะเต็มไปด้วยปีศาจไม่เขาคือ Superman ไม่อีกแล้วล่ะชาแซมในตอนนี้ Superman ได้เปลี่ยนไปแล้ว แต่ดูเหมือนว่าชาแซมนั้นจะไม่สนคำเตือนของแล็กแมนนะครับชาแซมนั้นได้ใช้พลังของเขาผ่าสายฟ้าลงมาใส่แล็กแมนจนหมดสติไป และในตอนนี้เองเหล่าสมาชิกจัสติสลีกที่หลงเหลืออยู่นั้นก็ได้เดินทางตามมาสมทบฮาวจอแดนซินเนสโต แล้วก็สเปกเตอร์นั่นเองชาแซมนำตัวของแล็กแมนมาให้ข้าเดี๋ยวข้าจัดการเองสเปกเตอร์นั้นได้เอามือของเขาหยิบตัวแล็กแมนมาแต่ชาแซมก็ห้ามเอาไว้นะครับอย่าเลยในตอนนี้เขาหมดสติไปแล้วการต่อสู้ของแล็กแมนจบลงแล้วแต่ดูเหมือนว่าสเปกเตอร์นั้นจะไม่ยอมฟังนะครับแล็กแมนแกเกือบทำสำเร็จแล้วแกเกือบจัดการ Superman ได้แล้วแต่ทว่าในตอนนี้ไม่มีอีกแล้วสเปกเตอร์นั้นโมโหมากๆที่แล็กแมนทำแบบนี้สเปกเตอร์นั้นได้ดึงวิญญาณของเขาออกมาในตอนนี้หมดเวลาของแกแล้วแล็กแมนเดี๋ยวก่อนสิสเปกเตอร์ไม่เห็นมีเหตุผลที่จะต้องฆ่าเขาเลยได้โปรดเถอะในตอนนี้ไม่มีใครหยุดสเปกเตอร์ได้แล้วและในช่วงวินาทีต่อมานี้เองสเปกเตอร์นั้นก็ได้ลงมือสังหารแล็กแมนซึ่งในช่วงอึดใจต่อมานี้เอง Superman ก็ได้ตื่นขึ้นแกบังอาจมากนะคอนสแตนทีนแกบังอาจมากที่ทำกับฉันแบบนี้ในตอนนี้ถึงเวลาแล้วล่ะนี่คือเวลาตายของแกแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นติดตามได้ในตอนหน้านะครับผม Superman นั้นจะฆ่าจอห์นคอนสแตนทีนสำเร็จหรือไม่เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นรอชมกันได้นะครับและในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วหากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหนอะไรยังไงอีกก็บอกเพิ่มกันมาได้เลยวันนี้กับผมคงต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้เราเช่นเคยสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนรอติดตามตอนหน้ากันได้เลย